วิธีต่อท่อน้ำไส้กรองเครื่องกรองน้ำ Uni-Pure นะครับ ทางร้านก็จะมีแถมตัวก๊อกน้ำนะครับให้ครับผม แล้วก็จะมีท่อน้ำนะครับ ขั้นแรกนะครับ ให้ลูกค้า ปกติจะมีน้ำจากบ้านนะครับ น้ำจากทางบ้าน ให้ลูกค้าถอดก๊อกของเดิมออกนะครับ เสร็จแล้วก็จะมี ทีวาล์วนะครับ ที่ทางร้านแถมไปให้นะครับ ใส่เข้าไปนะครับผม เสร็จแล้วประกอบท่อน้ำ ของเดิมเข้ากับตัวทีวีของเราได้เลยนะครับ หน้าตาก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นวาล์วเปิด เสร็จแล้ว ตัวนี้จะมีน็อตอยู่ตัวหนึ่งนะครับ ให้ลูกค้าเอาสายนะครับ เสียบเข้ากับตัว ท่อน้ำนะครับ เสร็จแล้วก็เข้าตัวทีวี นะครับ ดันเข้าไปนะครับ ดันเสร็จแล้วก็ไขล็อกให้แน่น ตัวนี้ก็จะเป็นจุดหนึ่งเป็นทางน้ำเข้า เครื่องกรองน้ำทางน้ำเข้าเครื่องกรองน้ำนะครับ หลังจากที่เราต่อตรงนี้เสร็จแล้ว ก็จะมาเข้าด้านข้าง นะครับ ด้านข้างจะเป็นฝั่งนี้นะครับ ทางน้ำเข้า เสียบดันเข้าไปเลยนะครับ อ่า เสียบดันเข้าไปเลย ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้จะเป็นทางน้ำออก เอาไว้สำหรับดื่มนะครับ เราก็จะมีแถมตัวก๊อกน้ำให้นะครับ ก๊อกน้ำตัวนี้ก็จะยึดกับกำแพงได้เลยนะครับ ส่วนการยึดนะครับ อ่า เราก็จะต่อกับทางน้ำออก ทางน้ำออกก็จะมีนี่คือตัวนี้นะครับ ทางน้ำออกก็จะมีตัวนี้นะครับ ให้ลูกค้าแบ่งแบ่งครึ่งของสายก่อนนะครับ แล้วก็เสียบเข้าไปนะครับ เสียบเข้าไปเสร็จ ทางร้านจะมีเขาเรียก ตัวล็อกข้อหรือว่าข้อต่อให้หนึ่งตัว เพื่อจะเสียบเข้าด้านล่างนะครับ ลูกค้าเสียบเข้าไปเลย ระบบก็จะล็อก ล็อกแน่นเลย จะมีโอริงในตัวนะครับ เสร็จแล้วให้เอาสายน้ำท่อที่ออกจากตัว inline post carbon นะครับ ดันเข้าไปนะครับ ดันเข้าไปให้สุด เสร็จแล้วก็ยึดก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ลูกค้าเปิดน้ำทิ้งไว้สักประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ นาที เพื่อไล่เขม่าคาร์บอนออกมานะครับ หลังจากนั้นก็ถ้าน้ำเริ่มใสก็สามารถรับประทานได้เลยนะครับ